สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวตั้มอีกคือเก่าครับ มื้อนี้บ่าวตั้มสิพามาเฮ็ดเมนูนึ่งปลาตะเพียนแซ่บๆ ครับผม บ่าวตั้มไปตลาดมาครับ ไปเห็นปลาตะเพียนครับผม ก็เลยอยากกินนึ่งปลาแบบลาวๆ อีสานบ้านเฮานี่แหละครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งวัตถุดิบที่บ่าวตั้มจะเฮ็ดเลยนะครับ นี่ครับผม วัตถุดิบครับผมที่บ่าวตั้มจะนึ่งปลาตะเพียนเด้อครับผม นี่ครับ บ่าวตั้มก็มาหั่นแบบซอยถี่ๆ นะครับ หั่นถี่ๆ นะครับ นี่ครับ ก้างจะบ่มีนะครับผม จะกินได้แซ่บๆ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับนี่พี่น้องเอ้ย ไข่ปลาครับ เป็นตาแซ่บครับ เดี๋ยวบ่าวตั้มจะปรุงนะครับ ส่วนผักก็สิมีอยู่ประมาณสามอย่างครับผม มีผักอีตู่ลาวครับ มีบักบวบ ขึ้นบักบวบนะครับนี่ แล้วก็จะมีผักบุ้งครับผม ส่วนแจ่วบ่าวตั้มสิคั่วเองนะครับ นี่ครับ มีหลักๆ เลยก็มีบักพริกครับผม มีหอมแดง แล้วก็มีกระเทียมครับผม มาครับ เดี๋ยวมาเบิ่งการปรุงของบ่าวตั้มเลยนะครับ หมักปลาว่าสิแซ่บส่ำใดครับผม มาครับ มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงเครื่องหมักปลาตะเพียนบ่าวตั้มนะครับ บ่าวตั้มเหมือนใส่เกลือครับ หมักเกลือครับผม มันก็มีรสชาติครับ แซ่บครับผม สูตรใครสูตรเราครับผม กับผงนัวครับพี่น้อง ผงนัว นี่ครับ บ่าวตั้มจะบ่ใส่น้ำปลานะครับ บ่าวตั้มใส่เกลือไปแล้ว นี่ครับ เพิ่มความหอมจักหน่อยครับผม ซีอิ๊วขาว เอาลงไปครับ กลิ่นคาวของปลาจักหน่อยครับ เสร็จแล้วใส่รสดีครับผมพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือรสดีครับ รสดี รสดี ก็เอาเด้อพี่น้องเด้อ เลยสูตรไปสูตรเฮาครับ บ่าวตั้มใส่ส่ำนี้แหละครับ ครับผม เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันครับ บ่าวตั้มใส่มือเลยครับผม แต่ระวังระวังเลยนะครับ มันมีก้างครับผม ตามพอดี นี่ครับ คลุกเข้ากันนะครับผม มันเข้ากันจักหน่อยครับ ครับผม หลังจากที่คนเข้ากันแล้วนะครับผม บ่าวตั้มก็สิเอาไปแช่ตู้เย็นสัก 5 นาทีครับผม เพื่อให้เครื่องมันเข้าซึมเข้าไปข้างในครับ เราก็สิเอาเข้าไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับ แช่ตู้เย็นเลยครับผม ตั้มก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นเลยนะครับ ตั้มก็จะแช่ช่องที่อยู่ใต้ช่องฟรีซนี่นะครับพี่น้อง ครับพี่น้อง บ่าวตั้มมาใส่ช่องฟรีซเลยครับผม ใต้นี้นะครับ ประมาณ 5 นาทีครับ ครับผม หลังจากที่เฮาเอาปลาตะเพียนไปแช่ในช่องฟรีซก่อนนะครับ เฮากะ คั่นเวลาเฮากะมาคั่วบักพริกก่อนครับ บักหมี่ก็สิมีบักพริก หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะครับพี่น้อง บ่าวตั้ม สูตรบ่าวตั้มก็คือบ่ได้คั่วแห้งนะครับ บ่าวตั้มก็สิใส่น้ำลงไปครับผม ใส่น้ำ สูตรบ่าวตั้มใส่น้ำนะครับ ใส่น้ำไปก่อน แล้วก็ตามด้วยบักพริก หอมแดง กระเทียมครับผม เปิดไฟแฮงนะครับ ถ้าว่าคั่วแล้วก็ให้มันสุกครับ หอมแดงสุก กระเทียมสุกครับ เสร็จแล้วน้ำก็สิแห้ง เฮาก็สิไปคั่วแบบหอมๆ แล้วครับพี่น้องครับ สูตรบ่าวตั้มก็สิเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง ปล่อยให้น้ำมันแห้งไปเลยครับ ครับ พอน้ำแห้งแล้วครับผม เฮาก็ผ่อนไฟลงจักหน่อยครับผม แล้วก็คั่วให้มันมีกลิ่นไหม้จักหน่อยครับ ความหอมเกิดขึ้นครับผม นี่ คนไปเรื่อยๆ ครับผม เดี๋ยวน้ำมันก็จะแห้งเองครับ แล้วมันก็สิมีกลิ่นหอมมา เริ่มมีกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง เริ่มมีกลิ่นหอมของพริก กระเทียม หอมแดงแล้วครับ ครับ เวลาไปเฮ็ดแจ่วมันจะได้แซ่บครับผม กระทะไหม้ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็เอาไปล้างเอาครับ บ่าวตั้มก็จะเป็นจั่งซี้แหละครับ ง่ายๆ ครับผม แต่บ้านเฮาก็เอาไปย่างครับผม แต่อยู่ในเมืองก็เฮ็ดยากแน่ครับ สิดังไฟสิหยังครับ อันนี้ก็ใส่วิธีนี้นะครับผม ง่ายดีก็หอมคือกันครับ ครับ จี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 ครับ อันนี้ไหม้จักหน่อยครับผม แต่ว่าบ่ต้องให้มันอันนี้หลายครับ ให้มันพอหอมๆ ซื่อครับ แล้วก็เอาออก นี่ครับ จะมีจีจักหน่อยครับ หอมครับพี่น้องเอ้ย หอมครับ ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวตั้มก็สิไปพักให้มันเย็นนะครับ เดี๋ยวมาโขลกเลยครับพี่น้อง ครับผม ผ่านไป 5 นาทีหรือ 10 นาทีก็ได้นะครับ บ่าวตั้มก็สิกะประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะครับ สิเอาอันนี้ออกมาเลยนะครับผม ที่เราหมักไว้ครับ พี่น้องนะครับ ตู้เย็น ครับผม นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาจัดใส่กับผักที่เราจะนึ่งพร้อมกันเลยนะครับ นี่ครับ บ่าวตั้มก็ทำการเปิดต้มน้ำไปแล้วครับ ให้น้ำมันร้อนเลยครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาครับผม นี่ครับผม ต้มน้ำแล้วครับ ผ่อนไฟจักหน่อยครับ นี่ครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาชั้นผักที่เราเตรียมไว้นะครับผม ใส่เลยครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาเนื้อปลาครับ นี่ครับ เนื้อปลามาวางเลยพี่น้อง วางเลยครับผม วางไปเลย ครับ เฮาซอยบางทีนี่มันก็มีประโยชน์ครับผม เวลาเฮาหมักเครื่องทุกอย่าง อิหยังเครื่องปรุงทุกอย่างก็สิเข้ากันนะครับ ครับผม คนๆ เดี๋ยวบ่าวตั้มก็สิเทหาดไปเลยครับ คนเลย คนเลยจักหน่อยครับผม ครับ เฮ็ดเพื่อเอาไปกินอยู่โรงงานนำครับพี่น้อง เสร็จแล้ว ตัวสุดท้าย ครับผม วางไปเลยครับพี่น้อง เสร็จแล้วบ่าวตั้มก็สิเอาน้ำที่เหลืออยู่นะครับ ราดลงไปเลยครับ นี่ครับ เป็นซึมเข้าไปทั้งนี่นะครับ เสร็จแล้วทีนี้บ่าวตั้มก็สิเอาผักอีตู่ครับผม ผักอีตู่มาใส่ครับผม มาโรยหน้า นี่ครับผม บ่าวตั้มก็สิเอาผักอีตู่ครับผม มาปกหน้าครับ ปกล่างปกบนนะครับผม สิมีกลิ่นหอมครับ โอ้ย ผักอีตู่ดิ หอมขนาดเลยครับพี่น้อง หนึ่งแล้วครับผม มาครับพี่น้อง มาเบิ่งตอนสุกนำกันนะครับ ตอนปิดฝาไปก่อนครับผม ตอนสุกสิเป็นหน้าตาเลยครับผม มาครับ หลังจากที่เฮารอปลาสุกนะครับ เฮาก็มาตำแจ่วครับผม นี่ครับ ที่เฮาคั่วไว้ครับผม มีบักพริกกับมีหอมแดงแล้วก็กระเทียมนี่แหละครับพี่น้อง เย็นแล้วเฮาก็เอามาโขลกครับผม สูตรบ่าวตั้มคือก่อนจะโขลกบ่าวตั้มใส่ผงนัวด้วยครับ ใส่ผงนัวไปนำเลยครับผม เวลาโขลกก็จะได้ละลายไปเลยครับ ใส่ผงนัวแซ่บๆครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็สิโขลกเลยครับ ขออภัยเด้อ นิ้วก็เสียบ่ดีนะครับ เกิดอุบัติเหตุทางเทคนิคจักหน่อยครับผม ครับผม หลังจากโขลกละเอียดแล้วครับผม บ่าวตั้มก็สิปรุงเลยนะครับ เอาละเอียดประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สูตรบ่าวตั้มนี่ใส่บักนาวครับผม ใส่บ่หลายครับผม ใส่ครึ่งหนึ่งครับ ความเปรี้ยวครับ ใส่น้ำปลาแดกพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาครับที่ ใส่น้ำปลา น้ำปลานี่บ่เค็มนะครับ นี่มีส่ำนี้แหละพี่น้อง แจ่วลาวๆ ก็มีตอนปลาแดกครับบ้านเฮา เอามาตำใส่นี่ อุ้ย แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับพี่น้อง เราตำให้ดูครับ ก็เลยฮู้น้ำหนักมือครับผม ไม่ใส่ส่ำใดครับ มันก็แซ่บ ชิมจักหน่อยครับ ชิมมันก่อน จะเป็นเค็มนัวครับผม เค็มนัวอมเปรี้ยวจักหน่อยครับ บ่เค็มอันนี้หลายครับผม เสร็จแล้วก็มือคุยแต้มชิมนะครับ แซ่บครับผม นัว แล้วก็ตั้มกะทิจัดใส่ถ้วยหน่อยเลยนะครับ สุกแล้วพี่น้อง เป็นยังไงครับ นึ่งปลาตะเพียนครับผม สูตรบ่าวตั้มครับ หวานหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่น้ำขีบออกก่อนครับ น้ำขีบออกก่อนพี่น้อง โอ้ เป็นไงครับผม เป็นแซ่บปะครับพี่น้อง โอ้โห อันนี้ลุ้นครับ นี่พี่น้อง โอ้ เป็นแซ่บครับบ่ ครับ มาเลยครับพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆกับบ่าวตั้มนะครับ นึ่งปลาตะเพียน สูตรบ่าวตั้มเขยหนองคายครับผม เดี๋ยวบ่าวตั้มจัดจานก่อนนะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงครับผม นึ่งปลาตะเพียนครับผม สูตรบ่าวตั้มครับผม แจ่วบ่าวตั้มเฮ็ดเองนะครับพี่น้อง มาครับ มาชิมหน่อยพี่น้อง แซ่บๆกันนะ สูตรบ่าวตั้มนี่แซ่บอีหลีเลยครับ แซ่บคักเลยครับพี่น้องเอ้ย ขอบคุณครับ นี่ครับ ปลาตะเพียนครับ หั่นเป็นบั้งเป็นบั้งแล้วก็บ่ต้องย่านก้างครับผม ก้างมันนี่นะครับ จ้ำแจ่วลงมา พี่น้อง นัวแซ่บครับผม เนื้อปลาก็หวานครับ แซ่บครับพี่น้อง ผักบุ้งเปื่อยดีครับ หอมนะพี่น้องนะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มาครับมา มาแซ่บกับบ่าวตั้มครับผม เนื้อปลา โอ้ย หมักนัวดีครับผม พอดีพอดีเลยครับ พี่น้อง แซ่บหลาย แซ่บเลยครับ แซ่บหลายครับพี่น้อง ฝีมือบ่าวตั้มครับผม เป็นไงครับผม แซ่บดีครับ ครับผม บ่าวตั้มขออนุญาตไปกินข้าวนะครับ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกับบ่าวตั้มเขยหนองคายช่องน้อยตรงนี้ครับผม บ่าวตั้มขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ